คนเกิดปีขาล มาแล้วครับนะรอฟังกันอยู่ เอาขานครับเสือเสือจะเป็นเสืออะไรดีเดือนนี้ เอ่อชาวขานทุกท่านครับฟังทางนี้นะเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านจะต้องเอ่อคิดมากสักหน่อย คิดเรื่องงานคิดเรื่องเงิน <laughs> คิดเรื่องบ้านคิดเรื่องชีวิตของท่าน นะครับนะ เอาทำไงดีอ่ะ ขานครับอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด นะครับแต่สิ่งที่ที่ควรทำก็คือทำอะไรก็ได้แต่อย่าให้คนอื่นเขาเดือดร้อน คนเกิดปีขาลครับ เดือนพฤศจิกายนนี้อาจจะมีเงินเก่าเข้ามา ใครที่รอคอยเรื่องการเงิน นะครับใครที่รอคอยนะเรื่องเงินนะครับเงินตกค้างเงินตกเบิกเงิน ขายที่ขายทาง นะครับเงินเก่ามรดกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เดือนนี้พฤศจิกามีโอกาส นะครับเงินจะเงินกู้เงินอะไรแล้วแต่ละกันนะมันมีเงินเข้าอ่ะ <laughs> เงินเข้าด้วยนะเพราะฉะนั้นคุณไปทำเรื่องไปเดินเรื่องหรือติดต่ออะไรไว้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะหรือหรือยังไม่สำเร็จหรือกำลังรอคอยอู้เดือนนี้รอได้เลย นะครับรอรับได้เลยนะครับมีโอกาสแต่ระวังไว้ นะครับ งานหากแม้นสำเร็จท่านไปบนบานศาลกล่าวไปไปรับปากสัจจะอะไรแล้วท่านสำเร็จแล้วท่านก็รีบแก้บนซะนะ นะครับเสือนะ เออ แล้วก็เดือนนี้พฤศจิกายนเนี่ยอย่าละโมบโลภมากอย่าหวังฮุบปลาใหญ่ นะครับเอา เนื้อ เล็กๆน้อยๆกิ้งก่ากิ้งกือกินไปก่อนนะครับอย่าอย่าโลภมากนะครับอย่าโลภมากนะขานะครับได้แค่ไหนเอาแค่นั้น นะครับคุณระวังไว้ครับเสือระวังนายพรานจะล่าเนื้อคุณจะล่าคุณ หมายความว่าอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวร นะสิ่ง <coughs> บางสิ่งบางอย่างที่มีอำนาจนะครับเขาจะเล่นงานคุณหรือเป็นวิบากกรรมเจ้ากรรมนายเวรของคุณเลยเพราะฉะนั้นคุณจะทำมาหากินอะไรคุณเคารพเจ้าที่เจ้าทางทั้งทั้งที่เป็นมนุษย์และเป็นผู้จิตวิญญาณ นะครับเสือคุณอย่าทะนงตนนะเดือนนี้นะครับพฤศจิกายนถ้าคุณทะนงตนอวดดีอวดเก่งคุณเจอ เจอจอมพานเลยล่ะ พานล่าสัตว์เนี่ยคุณเจอเลยนะเออลุงพูดเปรียบเทียบให้ฟังคุณคิดเอานะ เออคุณอยู่จังหวัดไหนคุณอยู่อำเภออะไรตำบลอะไรแล้วในพื้นที่ที่คุณอยู่เขามีผู้ยิ่งใหญ่ คุณอย่าไปอวดเก่งกับเขานะครับเขามีธุรกิจของเขาอยู่แล้วในเดือนนี้คุณก็อย่าไปยุ่งวุ่นวายกับเขาถิ่นใครถิ่นมัน จำไว้นะถิ่นใครถิ่นมันนะครับ คุณอย่าไปค้าขายแล้วไป ไปเหมือนไปกลบเขาอะนะไปกบ ไปกบของเขาอะ เหมือนเหมือนไปแย่งลูกค้าเขาอะสวยนะบอกไว้ก่อนนะ อย่านะครับนะถิ่นใครถิ่นมันนะอย่าล้ำเขตนะครับอย่าล้ำแดน แต่ถ้าจะล้ำเขตล้ำแดนคุณต้องไปพูดไปคุยกับเขา นะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม นะครับอย่าละโมบโลภมากแล้วงานที่คุณทำให้ระวังไว้ยูนคุณอย่าหาเรื่องใส่ตัวนะครับถ้าถ้าคุณหาเรื่องใส่ตัวคุณเดือดร้อนแน่ๆเดือนนี้พฤศจิกายนแล้วก็จะเดือดร้อนไปถึงรายได้ของคุณจะกระทบถึงรายได้ของคุณเลย นะครับ เดือนนี้คนเกิดปีขาลมีเกณฑ์ชะตาที่ท่านจะต้องโยกย้ายที่ทำมาหากิน มีสิทธิ์เลยครับบางคนอาจจะไปเมืองนอกไปต่างประเทศ แต่คนที่ไปเมืองนอกไปเดินทางไกลไปต่างประเทศคุณระวังไว้ ถูกกฎหมายไหมถ้าถูกกฎหมายคุณรอดแต่ถ้าคุณผิดกฎหมายคุณไม่รอดโดนจับแน่ๆมีสิทธิ์ด้วยนะครับ เอาเรื่องที่บ้าน นะครับคุณ เจ้าที่เจ้าทางถ้าคุณมีความเชื่อตรงนี้คุณแก้ไขซะ นะครับบนบานศาลกล่าวตั้งศาลเจ้าที่เพเทพารักษ์ศาลพระภูมิศาลตายายนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคนที่ไม่เชื่อไม่ต้องทำ แต่ที่คนใครที่ มีความเชื่อแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อก่อนมีศาลนะศาลตาศาลยายพ่อแม่ปู่ย่าตายายตั้งไว้แล้วบ้านเรารู้สึกดีตอนนี้เราคนสมัยใหม่สั่งรื้อเลยความเชื่อสมัยใหม่รื้อเลยเสร็จเรียบร้อยรถห้าคันเหลือคันเดียว เงินเคยฝากไว้มีสองล้านตอนนี้เหลือหมื่นเดียว เริ่มมีปัญหาผัวเมียเคยรักกันดีตีกันซะแล้วลูกไม่เคยดื้อดื้อซะอีกแล้วธุรกิจเคยมีลูกค้าเยอะตอนนี้กระท่อนกระแท่น คุณลองคิดดู นะครับ ลุงก็ให้ข้อคิดนะเพราะลุงก็ประสบการณ์ตรงนี้ก็เยอะเพราะฉะนั้นลุงบอกไว้นะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล คุณลองลองยังไม่ต้องตั้งศาลหรอกเพราะคุณรื้อไปแล้วใช่ไหมคุณถอนไปแล้วคุณเป็นคนสมัยใหม่ คุณลองไปเอาโต๊ะเอาเก้าอี้ไปตั้งตรงจุดเดิมที่คุณมีศาลอยู่แล้วคุณเอาผลหมากรากไม้บายศรีปากชามไปตั้งไหว้ขอขมาเขาดู แล้วขอให้ธุรกิจกลับมาดีเหมือนเดิมพอดีเหมือนเดิมปุ๊บถ้ามันดีเหมือนเดิมนะแล้วมันเริ่มเริ่มดีอะไรเริ่มดีปุ๊บคุณตั้งศาลเลย คุณตั้งให้เขาเหมือนเดิมตามตามที่พ่อแม่คุณทำไว้ให้ตามที่ปู่ย่าตายายเขาทำไว้ให้เขาทำดีไว้แล้ว ลุงเคยเห็นนะอันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่ ลุงยกตัวอย่างให้ฟัง มีอยู่คนหนึ่งพ่อแม่ตั้งศาลไว้อยู่หลังบ้าน สมัยก่อนนี้ไอ้หลังบ้านก็คือหน้าบ้านใช่ไหม มันเป็นหน้าบ้านแล้วพอพอมันโลกมันพัฒนาเมืองมันเจริญขึ้นไอ้หน้าไอ้ไอ้หน้าบ้านกลายเป็นหลังบ้านนะเมื่อก่อนศาลเขาตั้งไว้เนี่ยหน้าบ้านคืออยู่หลังบ้านตอนปัจจุบัน ไอ้ไอ้ที่เขาตั้งอยู่มันเป็นคลองเขาก็ตั้งศาลไว้หน้าบ้าน ใครเป็นแบบนี้มั่ง เมื่อก่อนตอนเด็กๆกันหน้าบ้านเราอะคือหลังบ้าน แต่พอเมืองมันเจริญปุ๊บมันทำถนนตัดมา มันดันมาตัดถนนออกหลังบ้านเราตอนนี้ไอ้หลังบ้านกลายเป็นหน้าบ้านเพราะฉะนั้นไอ้ศาลพระภูมิก็เลยอยู่ตอนนี้เหมือนอยู่หลังบ้านแต่เมื่อก่อนยี่สิบปีที่แล้วตอนเด็กๆมันอยู่หลังมันเป็นหน้าบ้าน ไอ้คนสมัยใหม่คนนี้มันก็เลยถอน ถอนเลย อีตอนที่มันยังไม่ถอนมันทำธุรกิจนะพ่อแม่มันตายไปแล้วปู่ย่าตายายมันตายหมดแล้วมันทำธุรกิจมีรถสิบคันส่งของ นะครับมีรถ รถบรรทุกรถอะไรเยอะไปหมดเลยนะ <coughs> พอมันรวยขึ้นปุ๊บมันถอนศาลออก มันถอนศาลออกมันมาตั้งมันย้ายมาเพราะมันบอกว่าศาลอยู่หลังบ้านแต่ความจริงเมื่อก่อนตอนมันเด็กๆไอ้ศาลนั้นอยู่หน้าบ้าน เพราะว่าไอ้หน้าบ้านมันเป็นคลองแล้วตอนนี้ถนนมันตัดใหม่มาตัดหลังบ้านก็กลายเป็นว่าไอ้หลังบ้านปัจจุเมื่อก่อนกลายเป็นหน้าบ้านในปัจจุบันมันลื้อเลยลื้อแล้วก็มาตั้งใหม่ <laughs> รถสิบคันธุรกิจ เชื่อไหมว่าเงินทองทั้งหลายมันหายไปหมดเลยมันเจ๊ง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 อ่ะลุงก็บอกเอ้ย บอกหลานมันบอกเฮ้ยมึงไปบอกอามึงเลยไปไปตั้งศาลเหมือนเดิมเลยมึงถ้าไม่งั้นหมดตัวมึงไม่เชื่อกูก็ เขาก็ไม่เชื่อ เขาก็คิดว่าหน้าบ้านไงบอกไม่ใช่อันเก่าหน้าบ้านมึงอยู่นู่น <laughs> มันก็ไม่เชื่อทุกวันนี้ไม่เหลือเลยนะจะมาให้ลุงไปทำพิธีให้บอกกูไม่ไปแล้ว บอกตอนนั้นมึงไม่เชื่อ มันหมดเวลาแล้วไงนะครับนะเอาลองดูครับคนเกิดปีขาลคุณทำอะไรคุณต้องระวังให้ดีนะ งานคุณตะวันเดือนเนี้ยพฤศจิกายนระวังงานกับรายได้คุณจะเดือดร้อน แต่ถ้าคุณทำดีคุณมีสัจจะคุณรอดครับ แล้วดีด้วยผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือคุณ สามีภรรยาคู่ครองก็จะช่วยเหลือคุณหมดแต่ถ้าจะตกหรือจะซวยก็เพราะการกระทำของคุณ คุณไปพูดคุณไปรับปากอะไรไว้คนเกิดปีขาลคุณต้องทำตามคำพูด ในสิ่งที่ดีนะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ เรื่องเดียวเท่านั้นเองคือการกระทำของคุณ คุณไปจัดการซะนะครับแล้วรอแล้วคุณอย่าโลภมากนะเดือนนี้เอาแค่พอมีพอกินพอเพียงไปสบายใจนะครับบารมีของคุณคุณจะได้คู่ครองที่ช่วยเหลือหนุนคุณ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างจังหวัดต่างประเทศ ตอนเนี้ย นะ คุณรอรอเขาเรียกอะไรรอฟังว่าเขาจะอนุมัติเขาจะ yes no okay กับคุณไหมแค่นั้นเองนะถ้าคุณทำดีนะคุณไม่ผิดสัจจะไม่ผิดคำพูดลุงมั่นใจว่าคุณได้ข่าวดีแน่นอน เออแต่ถ้าคุณผิดคุณหาเรื่องใส่ตัวคุณก็เตรียมตัวนะเดือนนี้เดือดร้อนงานกับรายได้ของคุณจะ มีปัญหาเลย นะครับแต่ถ้าคุณดีอย่างที่ลุง <coughs> แนะนำนะคุณจะทำอะไรก็ได้ นะครับคุณจะแก้ไขปัญหาหมดแต่คุณจำไว้นะอย่าโลภมากนะครับได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเอามันเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปได้ดีชะตาชีวิตคุณนะครับบางคนขานบางคนนะครับไม่ได้อยู่บ้านแล้วนะเดือนนี้เดินทาง นะครับคุณจะร้อนรนคุณจะต้องดิ้นรนต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องงานของคุณ เพื่อให้ได้มาพึ่งผลประโยชน์ผลกำไรและไปในทางที่ดีนะครับขอให้โชคดีนะครับคนเกิดปีขาลอย่าลืมนะ เคารพเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็อย่าผิดนัดผิดคำพูดอย่าผิดสัจจะนะครับอย่าหาเรื่องใส่ตัวนะอย่าเอาหาเหามาใส่หัวนะครับวันเดือนนี้ขานครับเตรียมรับทรัพย์นะครับแต่ถ้าคนซวยจริงๆก็ <coughs> เดือดร้อนเรื่องงานกับผลประโยชน์นี่แหละคุณคำนวณคิดให้ดี อย่าโลภมากกันแล้วกันลุงคิดว่าแค่นั้นแหละเอามีแค่ไหนแค่นั้นอย่าโลภมากจริงๆอย่าไปเชื่ออย่าไปหลงคารมใครเขาอย่าไปนั่นนะได้เอามีอยู่แค่ไหนทำไปแค่นั้นก่อนนะ งานใครทำงานประจำคุณก็ทำไปคุณอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่น ถ้าคุณไปยุ่งเรื่องของคนอื่นคุณจะเดือดร้อน นะสรุปความว่าเดือนนี้ระวังเรื่องอะไรงานอย่างเดียว <laughs> คุณจะขายที่ขายทางคุณก็ต้องทำพิธีคืองานของคุณเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับสายมูเลยเดือนเนี้ยนะเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมเกี่ยวกับเรื่องการจุดธูปจุดเทียนบูชาเกี่ยวกับเรื่องบุญกุศลเกี่ยวกับเรื่องสัจจะบารมีคำพูดนี่แหละเรื่องคุณจะได้ แต่ในทางลบอย่าทำนะอย่าหาเรื่องใส่ตัวอย่าหาเหาใส่หัวอย่าทำให้งานเดือดร้อนอย่าเอาแต่ใจตนเองขาดนะครับนะขอให้โชคดีก็พูดเยอะเลยเนี่ย <laughs> โชคดีครับขานครับเนี่ยรอฟังกันเยอะ